อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 147 พลังวิเศษแห่งวัชระ เจ้ากินข้าพญานกสีทองปลาย ตามองตาดำดุจน้ำวนสีทองน่ากลัวอย่างที่สุด เสมือนจะเขมือบกลืนวิญญาณของผู้คนเข้าไป ข้าใหญ่จึงเวียนหัวเช่นนี้ นกแดงยักษ์หวาดผวาขนนกทั่วกายลุกชั่นออกแรงส่ายหัวเป็นเภาวันจึงได้สติกลับคืนมา นกวิเศษสีทองตัวนั้นมีในตายากลึกอย่างถึง กระสวนดุจขุมนรกและมหาสมุทรราวกับจะฉุดลากวิญญาณของคนเข้าไปอย่างแท้จริง หากเป็นสิ่งมีชีวิตธรรมดาทั่วไปคงกล้ำกลืนความเจ็บแค้นเป็นแน่ มันยืนจังก้าอยู่บนก้อนหินใหญ่ แสงทองทั่วร่างสว่างไสวมีความทรงพลังโดยกำเนิด ประหนึ่งเทพเจ้าสีทององค์หนึ่งเยือนโลกมนุษย์ ทอดมองลงมายังไพร่ฟ้าของมัน เจ้าตัวเล็กเกิดความยำเกรงในจิตใจ นกยักษ์วิเศษตัวนี้แข็งแกร่งยิ่ง จำต้องระแวดระวัง มิเช่นนั้นอาจเสียเปรียบอย่างใหญ่หลวงได้ ไม่มีอะไรต้องพูดแล้วให้ข้าเริ่มก่อนฉีกทิ้งเจ้าลิงขนเหลืองนี้ให้แหลก ข้าทนมันจนถึงตอนนี้แล้ว วานอนคลั่งคำรามอย่างพิโรธ ย่างสามขุมมาด้านหน้าชิงลงมือก่อนเป็นคนแรก แผ่นดินสั่นไหวเป็นระลอกก้อนหินบนพสุธาโคลงเคลงมันสูงนับ10กว่ามี แต่พลังยามเหยียบย่ำลงมากลับเหนือกว่าน้ำหนักอยู่มาโข ขนดำหนาดกทั่วกายยาวกว่าหนึ่งเสียน่ากลัวและน่าขยะแขยง ระวังวานอนคลั่งตัวนี้มากด้วยพลังอันไม่สิ้นสุด มีเคล็ดวิชาพลังวิเศษแห่งวัชระ สิงโตเก้าเสียนเตือนอย่างอ่อนแรงจากข้างหลัง นกหลวนสีรุ้งครวญครางมันได้รับบาดเจ็บ เพราะวานอนคลั่งตัวนี้แล แทบจะถูกฉีกเป็นสองท่อน บัดนี้เลือดอาบกายล้มลงบนพื้นมันบาดเจ็บสาหัสที่สุดในกลุ่ม เสียงตูมดังขึ้นวานอนคลั่งสีดำตัวนั้น กระทืบหนึ่งเท้าลงมาด้วยความองอาจห้าวหาญ ยิ่งกว่านั้นคือความป่าเถื่อนและความดูหมิ่นดูแคลน ใช้ความได้เปรียบด้วยอยู่สูงกว่าเหยียบเจ้าตัวเล็กให้ตายทั้งเป็นในหนึ่งฝ่าเท้า มันมีปากกว้างเขี้ยวคมรูปโฉมอัปลักษณ์นี่เป็นความมั่นใจอันลำพองอย่างหนึ่ง มากกว่านั้นคือดูหมิ่นเหยียดหยาม ไม่ยี่แหระเสมือนมังกรใหญ่บดขยี้แมลง ใช้พลังอันไม่สามารถสกัดกั้นอัดลงมาหมายสังหาร เจ้าตัวเล็กเป็นใครและไม่เคยถูกผู้ใดหมิ่นเกียรติมาก่อน ย่อมถือทิฐิ เพียงยกมือกระจกล้ำค่าส่วนหนีก็ส่องสว่าง เสกออกมาอย่างโหดเหี้ยมและแม่นยำ สายฟ้าสีทองเส้นใหญ่ฟาดกลางฝ่าเท้าของวานอนคลั่งทันที โฮก วานอนคลั่งคำรามอย่างเจ็บปวดในบัดดล แม้เท้าใหญ่สีดำดั่งปุ้งกี่ของมันจะมีอักขระกะพริบแปลบปลาบ แต่เพราะยโสโอหังปานนี้ย่ำลงมาอย่างป่าเถื่อนขาดการป้องกัน เมื่อถูกสายฟ้าฟาดม่านแสงกลางฝ่าเท้าถูกทิ่มทะลวงส่งกลิ่นไหม้เกรียม เจ้าตัวเล็กได้ทีขี่แพะไล่พุ่งตัวออกไปเสกกรรไกรกระดูกล้ำค่าสีทองออกมาทันใด เลียบตามจุดไหม้เกรียมไปฟาดฟัน ปลายแหลมคมกริบ พลุบละอองเลือดแตกกระเด็นเซนซ่านวานอนคลั่งบาดเจ็บ แต่มันรับมือกับสถานการณ์ได้รวดเร็วอย่างยิ่งยวด กระบวยวิเศษป้องกันตนปรากฏขึ้น แสงดำปะทุขึ้นมันกระโดดขึ้นชั่วพริบตาลอยขึ้นสูงหลายสิบมีหลบหลีกการโจมตีที่น่ากลัวนี้ กรรไกรเจียวลอยกลับมาพร้อมเลือด เจ้าตัวเล็กสีหน้าเยือกเย็นยกกระจกล้ำค่าในมือขึ้นอีกคราสายฟ้าเส้นใหญ่ทะลวงฟ้าสูง วานอนคลั่งโกรธาอย่างยิ่งไม่คิดว่าความประมาทเลินเล่อในตอนแรกจะทำให้มันถูกกระทำเช่นนี้ สูญเสียฐานะเป็นต่อตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แม้มันจะใหญ่โตมโหฬารแต่ปราดเปรียวเป็นอย่างมาก เพียงหนึ่งเซถลาลอยพาดออกไปหลายหลายร้อยมีลงสู่พื้นดินดัง โครมเหยียบแผ่นดินจนทลาย มือใหญ่สีดำข้างหนึ่งฟาดลงไปอย่างกลัดกลุ้มใจ ก้อนหินหนักหลายแสนชั่งแตกระเบิดในเสี้ยววินาที มันบันดาลโทสะครั้งนี้มันเก็บใจอันสบประมาทอย่างสิ้นเชิง ถอยหลังไป จากนั้นเนื้อตัวส่องแสงหมอกดำท่วมทนท้องฟ้าพุ่งขึ้นกลายเป็นพายุหมุนล้อมรอบตัวมัน นี่เป็นอักขระวัชระพลังวิเศษสถานโลการ่างกายของมันขยายพรวดพราด เพียงชั่วประเดี๋ยวก็สูงขึ้นมาโข ร่างกายใหญ่กว่า 30 เมตร น่าตื่นตะลึงสูงกว่าเดิมอย่างมหาศาล อีกทั้งเนื้อหนังบวมพองราวกับมีมังกรฉิวหลายตัวพันเกี่ยวกาย ตุ้ม วานอนคลั่งพุ่งเข้ามาอีกครั้ง แสงดำทะมึนคลุมกายประหนึ่ง ระฆังใหญ่สีแดงผูกกาย เสียงดังวิ้งวิ้งมันพุ่งชนเข้ามาย่ำจนแผ่นดินแตกระแหงอย่างรวดเร็ว ก้อนหินพวยพุ่งดินทรายไหลเชี่ยวดุด กระแสน้ำหมายท่วมท้นกายเจ้าตัวเล็ก นี่เป็นคลื่นโจมตีลูกหนึ่งระเบิดจากกายของวานอนคลั่ง อัครสีดำกลายเป็นคลื่นกว่าหลายสิบลูก กระแทกเบื้องหน้า ฟาดเจ้าตัวเล็กที่อยู่ด้านล่าง ไป เจ้าตัวเล็กตะโกนลั่นสองเท้ากระทืบ ดินอัครสีเงินแผ่กระจายจันทราล้ำค่าลอยกลางนภา ปกคุลมเข่าไว้ภายในเขาลอยคว้างกลางอากาศประหนึ่งเทพเจ้าองค์หนึ่ง อัดมัน เจ้าตัวเล็กแผดเสียงเขาเปลี่ยนกระบวนท่าอย่างต่อเนื่อง อักขระหลากชนิดปรากฏขึ้นเคลื่อนไหวร่างกาย ประเดี๋ยวเป็นนกครุฑกลางปีก ประเดี๋ยวเป็นมังกรชื่อทะยานฟ้า ประเดี๋ยวเป็นเจินโหกลืนจันทรา อักขระเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่บันทึกไว้ในการหยั่งรู้ดั้งเดิมมิใช่เคล็ดวิชาล้ำค่าสามารถเลื่อนขั้น แต่เมื่อเจ้าตัวเล็กสำแดงมันออกมากลับมีพลังอย่างน่ามหัศจรรย์ สิ้นเสียงดังปังเกลียวคลื่นสีดำถูกโจมตีกระจาย แม้ชายหนุ่มกลางนภาจะเยาว์วัย แต่พลังกลับยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน หนึ่งหมัดกระแทกออกไปฟ้าดินแตกออกเป็นเสียง วานอนคลั่งในตาโหดเหี้ยม มือใหญ่ดุจปุ้งกี่ยื่นออกมาอัดลงมาดั่งสายฟ้าฟาดบนกระบาลหมายกำเจ้าตัวเล็กให้เละเป็นชิ้นๆ ทั้งสองเนื้อตัวเปล่งแสงปรากฏริ้วรอยนี่ไม่ใช่เพียงพลังกาย แต่ใช้พลังลึกลับของอักขระด้วยผสานเป็นหนึ่งน่ากลัวเป็นอย่างยิ่ง ในที่สุดพวกเขาปะทะชนกันมือใหญ่ข้างนั้นดูเหมือนจะปกคลุมเจ้าตัวเล็ก แต่บัดนี้กลับชักกระตุกวานอนคลั่งคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว รู้สึกเจ็บปวดอย่างหาที่เปรียบมิได้ หมัดน้อยๆนั่นดุจหัวค้อนรายล้อมด้วยอักขระกระแทกเข้าไปในกายมัน เลือดพุ่งกระเด็นจำนวนมากทำให้มันหวาดหวั่นพรั่นพรึง ทั้งที่เป็นเพียงร่างกายเล็กๆ แต่พลังที่ระเบิดออกมากลับแข็งแกร่งกว่ามัน เมื่อปะทะชนกันทะลวงกายเนื้อของมันทำให้มันหวาดผวา ไป วานอนคลั่งคำรามแสงดำนอกกายลุกโชติช่วงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายกลายเป็นระฆังสีดำใหญ่เสียงดังวิ้งวิ้งสะเทือนเจ้าตัวเล็กจนตัวลอย ตึง เจ้าตัวเล็กโบกมือทันใดฟาดลงบนระฆังดำใหญ่นั่นส่งเสียงดังสะท้านฟ้าแว่วออกไปไกลกว่า10 ลี้ร้อยลี้ ช่างเป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าที่แข็งแกร่งนัก เขารู้สึกประหลาดใจพลังการป้องกันของวานอนคลั่งหน้าตื่นตะลึง ระฆังดำไม่แตกต่างกับของจริงแม้แต่นิด วานอนใหญ่สีดำคำรามแหงนหน้าทุบหน้าอกของตน ระฆังใหญ่จากร่างกายไปแสงดำทะมึนสว่างเจิดจ้าคลุมเจ้าตัวเล็ก กลิ่นอายน่ากลัวและน่าตกใจ ระฆังใบนี้ใหญ่เหลือเกิน อีกทั้งยังรวดเร็วอย่างยิ่งอยากจะหลบหลีกก็ยากนัก เมื่อเจ้าตัวเล็กลงสู่พื้นดินก็ถูกมันครอบทันที ปิดล้อมไว้ภายใน ลิงขนเหลืองกล้าดวลกับข้าจะสังหารเจ้าให้ซากศพเละเป็นชิ้นๆ วานอนตะโกนลั่นสองมือฟาดระฆังใหญ่ต่อไป ตึง ตัง ระฆังใบนี้ส่งเสียงสะเทือนหูจวนดับ มันกระตุ้นระฆังใหญ่ อยากสะเทือนเจ้าตัวเล็กให้ตายทั้งเป็นอยู่ข้างในกลายเป็นแอ่งเลือด ในความเป็นจริงที่ผ่านมามันต่อกรกับศัตรูเช่นนี้มาโดยตลอด บทขยี้ศัตรูมากมายด้วยคลื่นระฆังจนกลายเป็นไอเลือดและเศษกระดูกราบรื่นตลอดมาร้อยครั้งไม่เคยผิดพลาด แต่ทว่าครั้งนี้กลับไม่เห็นผลทันตา เจ้าตัวเล็กถูกจันทราสีเงินปกคลุม ย่ำบนธรณินประหนึ่งฝังรากอยู่ตรงนั้นต้านทานคลื่นระฆังได้ ลิงขนเหลืองเจ้าช่างแข็งแกร่งมาอีก วานอนสีดำคำรามอย่างพิโรธสองมือกระหน่ำฟาดมา อักขระมากมายไหลหลั่งเข้าไประฆังใหญ่สีดำส่องแสง ปรากฏตัวอักษรเก่าแก่ขึ้นด้านบนแปลงร่างเป็นคำว่า ผนึก ระฆังใหญ่สีดำทวีความน่ากลัวคลื่นระฆังหลั่งไหลหลอมเขาหินใกล้เคียงจนเป็นผุยผง แต่เจ้าตัวเล็กที่อยู่ใจกลางถูกจันทราสีเงินปกคลุมไม่ได้รับอันตรายเช่นเดิม ร่างกายเพียงโยกคลอนเท่านั้น ข้าไม่เชื่อเจ้ายังยืนหยัดได้ วานอนคลั่งบันดาลโทสะสองมือกระหน่ำฟาดด้วยความรุนแรงมากขึ้น อักษรโบราณปรากฏขึ้นตัวแล้วตัวเล่า แบ่งออกเป็นค่าหลอมบวงสรวงเป็นต้น ระฆังใหญ่ส่งเสียงมหัศจรรย์ประหนึ่งเสียงบวงสรวง เส้นไหว้หมายเส้นสวงเจ้าตัวเล็กทั้งเป็น แสงดำทมิฬดุจกระแสน้ำแผ่ปกคลุมใจกลาง กอริลลายักษ์ความสามารถของเจ้าสิ้นสุดเท่านี้หรือ เจ้าตัวเล็กกระจายอักขระทั่วทั้งกายลุกโชติช่วง จากนั้นระเบิดทันใดโหมซัดกระทบตำแหน่งเดิมของระฆังใหญ่อย่างไม่ขาดสาย สุดท้ายกระแทกจนระฆังใหญ่ระเบิดดังตูมทันที ร่างกายมหึมาของวานอนสีดำลอยพาดขึ้น ชนเข้ากับเขาหินลูกหนึ่งปากพ่นเลือด ใช้เวลานานจึงลุกขึ้นมาได้ คำรามอย่างโกรธาแล้วกระโจนมาข้างหน้า ลายวิเศษสถิตร่าง มันคำรามลั่นใบหน้าโกรธเกรี้ยวน่ากลัวดุจวัชรปาณี โพธิสัตว์สำแดงญาณวิเศษมารวิชัย แขนขาของมันเปล่งแสงอักขระกลายเป็นชุดเกราะ ปรากฏบนแขนของมันโผลใส่เจ้าตัวเล็กด้วยความบ้าระห่ำอย่างหาที่เปรียบมิได้ ที่แห่งนี้เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้นมาโดยพลัน วานอนคลั่งสำแดงเดชพลังวิเศษสถานโลกาถอนเขาหินออกมากระแทกอย่างเจ้าตัวเล็ก อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ผู้คนตกตะลึงคือ มนุษย์หนุ่มคนนั้นอำมหิตเช่นเดียวกัน เขากลับตอบโต้ไม่ล่าถอยแม้แต่น้อย เพียงพลังกายก็มีหลายแสนชั่ง บวกกับพลังลึกลับแห่งอักขระ เขามีอานุภาพยิ่งใหญ่อันน่าตะลึง เหนือกว่าคนวัยเดียวกัน ที่แห่งนี้สั่นสะเทือนทั้งสองสู้รบปรบมือนับหลายสิบครา เจ้าตัวเล็กโอบหนึ่งนิ้วมือของวานอนใหญ่แน่นและเหวี่ยงมันทันใด จากนั้นกระแทกลงบนเขาหินดังปัง ก้อนหินลอยลิ่ว ผู้ชมศึกมากมายมองดูอย่างตะลึงจนปากอ้ากว้าง ร่างกายเล็กปานนั้นเหวี่ยงวานอนคลั่งเยี่ยงนั้นหรือนี่มันเหลือเชื่อแท้ๆให้ความรู้สึกไม่สมจริง วานอนคลั่งคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว นิ้วมือนั่นหักเสียแล้ว โครม เจ้าตัวเล็กเปลี่ยนเป็นใช้อีกมือหนึ่งโอบเหวี่ยงมันอีกครั้ง กระแทกลงบนเขาหินอีกลูกหนึ่ง ฝุ่นควันพวยพุ่งก้อนหินเกลือกกลิ้ง เจียนกลบฝังร่างวานอนคลั่ง โฮก มันคำรามด้วยโกรธาบาดเจ็บติดต่อกันอักขระหลุดลอกเป็นจำนวนมาก ร่างกายหดเล็กกลายเป็นความสูง10 กว่าหมี่อีกครั้ง เจ้าตัวเล็กในตาระยับแสงสว่าง ได้ที่ขี่แพะไล่พุ่งออกไปทันใดจับตัววานรคลั่งแล้วออกแรงฟาดอย่างรุนแรง โครม ต่อมาเขายกตัวมันกวัดแกว่งเหนือหัวแล้วเหวี่ยงวานรกระแทกลงบนพื้นหินอีกฟากหนึ่ง สะเทือนจนขุนเขาสั่นไหวเหตุการณ์ช่างน่าตะลึง คนทั้งหมดล้วนอึ้งงันในกายร่างเล็กๆ นั่นบรรจุพลังที่น่ากลัวเพียงใดกันแน่ ถึงได้องอาจเพียงนี้ เสมือนเหวี่ยงหุ่นไล่กากวัดแกว่งวานรคลั่งสูง10 กว่าหมีไปทางซ้าย กระแทกลงทางขวาน่ากลัวอย่างที่สุด ขัดขวางเขา ทายาทอสูรบรรพกาล10 กว่าในฝั่งตรงข้ามร่วมกันก่อจลาจล มองดูวานรคลั่งถูกกระแทกให้ตายทั้งเป็นอย่างโหดร้าย ทารุณเช่นนี้ไม่ได้ ผู้กล้า4-5 รายพุ่งมาในบัดดล มีสิ่งมีชีวิตร่างมนุษย์สัตว์ อสูร และปักษาร้ายย่ำเหยียบแผ่นดินแยก กางปีกทะยานฟ้าถลาลงมาพร้อมกัน สังหาร แสงล้ำค่ากระพริบระยิบระยับอักขระแผ่เต็มท้องฟ้า และอาวุธล้ำค่าอัดลงมาภาพเหตุการณ์น่ากลัว เจ้าตัวเล็กตะโกนลั่นไม่เก็บไว้แม้แต่นิด กรรไกรกระดูกสีทองลอยกลางนภากระจกล้ำค่าส่วนหนีส่องแสง จันทราสีเงินพุ่งขึ้น สายฟ้ามาก เหลือคณานับเริงระบำยังมีอักขระต่างๆแน่นขนาดกลางท้องฟ้าสว่างไสวเจิดจ้า ถูกพลังของเขาเพียงผู้เดียวท่วมท้นเสียแล้ว เขามิเพียงใช้อาวุธล้ำค่าแต่สำแดงญาณวิเศษโจมตีหมายสังหารสิ่งมีชีวิตเหล่านี้สุดความสามารถ เบื้องหน้ามีเสียงน่ากลัวแว่วมาเป็นระลอก ทั้งเสียงอาวุธล้ำค่าแหลกละเอียด เสียงแผดร้องโหยหวนของปักษาร้าย เสียงดังกึกก้องจากวัตถุมหึมาล้มกองกับพื้น ผู้กล้าทั้งห้าที่พุ่งเข้ามาต่างได้รับบาดเจ็บสาหัส หนึ่งในนั้นมีสัตว์อสูรตัวหนึ่งถูกกรรไกรสีทองทำลายอาวุธล้ำค่าจนแหลก พร้อมกับฟาดฟันแขนข้ามันร่างกายกลายเป็นสองท่อนเลือดไหลพรั่งพรู ปักษาร้ายตัวหนึ่งถูกสายฟ้าฟาด ดำเกรียมทั้งตัวหนีหัวซุกหัวซุนกลับมา ผู้กล้าทั้งสามที่เหลือล้วนถอยหลังงนเงินได้รับบาดเจ็บสาหัส เจ้าตัวเล็กยั้งก้าวแล้วหันหลังกลับ แววตาดุดันอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แผ่นหลังของเขามีรอยเลือดหลายรอย เลือดไหลหลั่งริน กระดูกจวนเผยออกมาแล้ว นอกจากสิ่งมีชีวิตทั้งห้าตัวแล้ว ยังมีผู้กล้าอีกหนึ่งลงมือแล้วเช่นกัน เลือกการลอบโจมตีแทบผ่าแผ่นหลังของเขา เหนือกว่าทายาทอสูรบรรพกาลห้าตัวนั้นอย่างทับทวี น่ากลัวสุดแสน เสือขาวเรียบเฉยเป็นอย่างมาก และสุขุมเยือกเย็นยิ่งนักนำกรงเล็บคมเปื้อนเลือดของตนเข้าปาก ยิ้มเย็นและพูดยั่วเย้าว่ารสชาติไม่เลวเป็นของเส้นสวงที่ข้าชื่นชอบ เจ้ากำลังรนหาที่ตาย เจ้าตัวเล็กก้าวไปข้างหน้า จากนั้นก็วิ่งทันทีเหยียบร่างวานรคลั่งผ่านไปหมายกระโจนใส่เสือขาว เมื่อ19ย่ำลงวานอนคลั่งก็ส่งเสียงคำรามสะท้านฟ้า กระดูกทั่วกายของมันระเบิดจนสิ้นแหลกละเอียดอย่างสิ้นเชิง ลุกขึ้นไม่ได้อีกต่อไป โฮก เสือขาวเคลื่อนไหว แล้วกรีดร้องสะเทือนฟ้าดินกลายเป็นแสงขาวโชติช่วง พุ่งเข้ามาพร้อมกับลมคลั่งต่อสู้และปะทะชนกับเจ้าตัวเล็กอย่างต่อเนื่อง ท่ามกลางแสงสว่างเจิดจ้า